อยู่ที่ดี ต้องอ้างถึงภาษาพุทธะเสมอครับ นะฮะใช่ว่าอ้างถึง อ้างอิงได้ไหม อ้างอิงอะไรเนี่ยไม่รู้นะ ผ่านๆมาแต่ละสุดท้ายไม่รู้จะเอาอะไรมาตัวอ้างอิง อ้างถึงก็โอเคแล้วนะครับ นะทีนี้อ้างอิงก็อ้างอิงเอาตัวเราเป็นตัวอ้างอิงเนี่ยครับ เมื่อเวลาเราปฏิบัติถึงได้พร้อมแล้วนั่นตัวเราเนี่ยเป็นตัวที่อ้างอิงที่ดีที่สุดครับท่าน นะ พอได้ไหม พอได้ไหมครับฟังไว้ก่อนมันไม่ได้เสียหายนะครับแม้ว่าจะ อยู่ในลักษณะแบกหินฟังหรือว่าขึ้นยอดตาลฟังบ้าง เฮ้ยนานๆทีนั่นเองนะครับที่ว่า <laughs> ไม่ได้บ่อยหรอกครับ โอเคนะ หวังว่าคงจะ get into เข้าที่แล้วนะนั่นคือความจริง3ประการชัดๆเลยทุกสมุทัยนิโรธก็คือเรารู้เรื่องราวของอดีตของเรามาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเกิดเป็นอนุธาตุเล็กๆแรกๆซึ่งมันเกิดอยู่ในท่ามกลางของความไม่มีอะไรเลย คือความว่างนั่นเองครับ ความว่างนั้นในภาษาพุทธบัญญัติเป๊ะไปเลยนะคือปรมัตถ์ครับท่านคือความจริงเพียงหนึ่งเดียว ปรมัตถ์สัจจะมันแปลว่าความจริงของจริงของจริงใช้คำว่าของจริงดีกว่า ของจริง มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นคือปรมัตถ์สัจจะมันแปลว่าไม่มีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีจุดเริ่มต้นของการเกิด ไม่มีสุดสิ้นสุด ของการเกิด ทำลายไม่ได้ มันมีของมันอยู่แล้ว สิ่งนี้นะฮะ พระพุทธเจ้า เข้าไปถึงตรงนี้